วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์ อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยผู้บริหารกรมชลประทาน ร่วมให้การต้อนรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและคณะ ในการลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาบึงสีไฟ จังหวัดพิจิตร ณ บึงสีไฟ อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยมีนายอำนาจอินวงแก้ว ผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตร บรรยายสรุปผลการดำเนินงานบึงสีไฟมีพื้นที่รวมทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าหลวง ตำบลคลองคะเชน ตำบลโรงช้าง และตำบลเมืองเก่า จังหวัดพิจิตร เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับ สี่ ของประเทศ ทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดและนกหลายชนิด มีความจุประมาณ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร โดยในช่วงฤดูแล้ง กรมชลประทานจะทำการเติมน้ำให้แก่บึงสีไฟ ปีละประมาณ หกถึงสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ตามรอบเวรการส่งน้ำ และตามสภาพน้ำที่มีอยู่ในบึง
ผ่านทางโครงการท่อระบายน้ำบ้านวังทับยา และโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านวังตาดี สูบน้ำจากแม่น้ำน่านเติมลงบึงสีไฟ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้ง สนับสนุนการประมง รวมทั้งการเพาะปลูกบริเวณรอบบึง ส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร และยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้น